สวัสดีครับ ผม ทหารพรานบัณฑิตนะครับอดีตทหารพรานบัณฑิตคำซีเมืองครับ สังกัดกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่เก้าสองศูนย์อินซิเล็ก กองกำลังทหารพรานกองทัพบกค่ายปักธงชัยนะครับ วันนี้ก็ มีคนสงสัยกันมากนะครับว่า ในโลกเรานี้ มันมีสิ่งลี้ลับหรือไม่มีวิญญาณหรือชาวบ้านเขาเรียกว่าผีนะฮะมันมีจริงไหมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาไขข้อความข้องใจของ เอฟ ซี นะครับบางท่าน อาจจะไม่เคยเห็นนะครับบางท่านอาจจะไม่เคยเห็น ว่าวิญญาณหรือผีเนี่ย มันมีจริงไหมก็คือ คนที่ตายไปแล้วนะครับ เขาก็เรียกกันว่า คนตายหรือว่าอย่างก็เรียกว่า บางชาวบ้านก็เรียกว่าผีอะไรผมก็ไม่เข้าใจเขาเรียกกันยังไงนะฮะนะฮะ ผีก็คือวิญญาณลักษณะที่ว่า มาปรากฏให้คนเห็นนะประมาณนี้มาปรากฏให้คนเห็นแต่มาปรากฏดีปรากฏร้ายก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับนะเขาเรียกว่าวิญญาณหรือว่าสิ่งลี้ลับที่ที่อยู่บนโลกเดียวกับเราเนี่ยฮะอยู่โลกใบเดียวกับเราเนี่ยแต่ก็อาจก็อาจจะอยู่กับมิติคนละมิติกับเรานะครับ พระบางองค์บางท่านก็ท่านก็อาจไม่เคยเห็นหรอกครับท่านอาจจะบวชมาหลายพรรษาก็แล้วแต่แต่ท่านลองไปศึกษาประวัติเก่าๆนะฮะของพระธุดงค์นะฮะของพระธุดงค์ไม่ว่าจะเป็น หลวงปู่มั่นหลวงอาจารย์ฟั่นพระอาจารย์จวน หลวงปู่ชาหรือหลวง พระธุดงค์ที่ท่านเป็นพระสุปฏิสัมปันโน ลองไปดูในประวัติของท่านแต่ท่านเองก็ไม่ได้พูดตรงๆหรอกฮะเอาจะมีคนไปสัมภาษณ์อะไรบางทีท่านอาจจะพูดให้ฟังท่านเกี่ยวไปพบกับสิ่งลี้ลับเหล่านี้มาพบกับวิญญาณเหล่านี้มานะครับ ซึ่งก็สามารถที่ยืนยันได้ว่าพระเหล่านี้ท่านเป็นพระสุปฏิสัมปันโน สิ่งที่ท่านพูดออกมาแต่ละพูดคำพูดนะเป็นเรื่องจริงนะเป็นเรื่องจริงท่านท่านจะไม่โกหกนะท่านจะพระ พระป่าพระอันนี้พระสุปฏิสัมปันโนนะหรือจะใช้คำว่าท่านสำเร็จฌานบางอย่างก็ได้นะครับท่านท่านจะพูดแต่เรื่องจริงๆทั้งนั้นท่านจะไม่มาพูดแบบเรื่องไร้สาระหรอกนะครับ ถ้าถามผมนะถามผมว่า คุณบัณฑิตคุณเชื่อไหมว่าผีมีจริงหรือวิญญาณมีจริง ผมก็ต้องตอบตอบตรงๆนะฮะตอบตรงๆเลย มีครับ มีมีกี่เปอร์เซ็นต์ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมใช้คำว่าล้านเปอร์เซ็นต์เลยผีมีนะมี ส่วนบางท่านไม่เคยเห็นก็ท่านอาจจะไม่เชื่อนะก็ไม่เป็นไรครับอันนี้มันเป็นความเชื่อเฉพาะส่วนบุคคลนะครับบางคนอายุเจ็ดสิบแปดสิบปีเนี่ยผมเคยไปถามนะอ่าเคยเห็นผีไหมอ่าไม่เคยอายุจนปูนนี้ยังไม่เคยเห็นผีมันเป็นยังไงเห็นแต่คนที่ตายแล้วเขาเอาไปเผาเนี่ยเขาเรียกว่าผีแกว่างั้นนะไอ้ส่วนผีเป็นตัวเป็นตนเนี่ยไม่เคยเห็น แต่ บางท่านอาจจะมาเห็นตอนอายุมากแล้วบางท่านอาจจะมาเห็นตอนที่อะไรอะประมาณว่า เออ เห็นเป็นบางครั้งเป็นบางคราวนะมันไม่ได้ไม่ได้เห็นตลอดใช่ไหมแต่สำหรับผมเนี่ย ผมเห็นมาตั้งแต่เป็นเด็กนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงครับผมเห็นมาตั้งแต่เป็นเด็กตั้งแต่จำความได้นะครับ ปฏิติปต่อได้ผมเห็นมาเลยครับคือผมก็ไม่แน่ใจว่าผมมีจิตมีสื่อสัมผัสอะไรนะ อ่าผมเห็นครั้งแรกนะ ก็คล้ายๆเห็นนะเคยพูดในคลิปมันคล้ายๆตัวเลมอนพอพอพอมาเปรียบสมัยนี้มันคล้ายๆตัวเลมอนครับหัวเขาจะกลมๆเหมือนลูกแตงโมนะเข้าใจไหมเขาจะมีลูกตากลมๆแล้วก็น่ารักด้วย น่ารักแน่อ่าคือคือรูปร่างจะไม่เหมือนเราอะพูดง่ายเราเป็นเด็กเรารู้ใช่ไหมล่ะเด็กเรารู้อะ แต่ไอตัวนี้มันมาวิ่งมาผสมกับผมเนี่ยอ่าตอนนั้นผมวิ่งอยู่รอบตอไม้อยู่ เขาวิ่งออกขอออกจากมามาจากตอไม้เนี่ยอ่าเขาเห็นเราวิ่งรอบตอไม้เด็กสี่ห้าคนน่ะ ไม่ใส่เสื้อผ้าเราตอนนั้นวิ่งรอบตอไม้ก็เล่น ตอไม้ตอใหญ่ๆ เขาคงเห็นเราสนุกสนานไล่หยอกเล่นหัวเราะกันไปเขาคงอยากเล่นด้วยเขาก็ออกมาจากตอไม้อ่ะ ก็วิ่งตามหลังมาผมแงะมาดูเอ้ามันไม่ใช่คนนี่หว่าผมเห็นนะผมก็ร้องจ้าเลยพอร้องจ้าเขาก็ตกใจเขาวิ่งเข้าไปในหายเข้าไปในตอไม้นะนั่นนั่นนั่นคือครั้งครั้งแรกที่ผมสัมผัสกับ วิญญาณ วิญญาณได้นะครับคือไม่ใช่น่ากลัวนะครับอย่างในหนังนี่เขาอาจจะเป็นประเภทว่าน้ำเหลืองเยิ้มตาถลนอะไรในประมาณนี้มันมันไม่ใช่งั้นครับผีไม่ใช่งั้นผมผมรับรองร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ผีไม่ใช่งั้นผีก็เป็นลักษณะรูปร่างเหมือนคนเราเนี่ยแต่เขาจะปรากฏตัวให้เราเห็นในลักษณะไหนแค่นั้นเองนะ ครั้งที่สองที่ผมเห็นเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวหน่อยนะครั้งที่สองนะค่อนข้างน่ากลัว อันนี้เดินทะลุประตูเข้ามาเลยครับ คือประมาณประมาณตีหนึ่งประมาณประมาณนั้นอ่ะผมปวดฉี่นะปวดเยี่ยว บ้านเราก็มันจะสมัยก่อนมันก็เป็นคือไม้กระดานตีฝาติดมัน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 เป็นเป็นร่องห่างเงี้ยกระดานฝามันร่องห่างแล้วก็จะมีแสงแสงแสงจันทร์สาดส่องเข้ามานะ นะ จะมีอยู่สองห้องนอนห้องนอนหนึ่งกับพ่อกับแม่ผมนอนกับน้องสาวนอนอีกห้องหนึ่งผมผมผมก็นอนรวมกันสี่คนอ่าคือผมนอนกลางมันหน้าหนาวด้วยครับ ครอบครัวเราก็ยากจนมากนะผ้าห่มก็ดึงกันไปดึงมาผมก็อยู่กลางอ่ะผมไม่ต้องไปดึงผ้าห่มแย่งผ้าห่มกับใครนะสมัยก่อนหนาวก็หนาวจริงครับอากาศเย็นเยือกเลยหนาวก็หนาวจริงสมัยก่อน พอผมลุกขึ้นมานั่งมันก็ในห้องมันก็มองเห็นสว่างหมดเพราะว่ามันแสงเดือนแสงแสงจันทร์มันส่องเข้ามาในในในบ้านนะครับมันเพราะว่าไอ้ไอ้ฝาประตู ประตูบ้านอ่ะไม่ใช่ประตูบ้านนะไอ้ฝากระดานบ้านมันห่างกันอย่างเงี้ยแต่ละชั้นมันห่างกันนะแสงมันก็สาดส่องเข้ามาก็เลยมองเห็นชัดเจน เขาเดินทะลุประตูเข้ามาเลยครับ ทั้งที่ประตูใส่กรอบแล้วเขาเดินจากข้างนอกมา เดินทะลุเข้ามาข้างในเนี่ยมายืนอยู่หน้าประตูหัวเขาติดขื่อเลย ตัวตาเขาเนี่ยแดงเท่าไข่ลูกห่านตัวนี่ดำเมี่ยมเลยครับตัวนี่ดำใหญ่สูงง่ายๆตาแดงโล่จ้องผมอย่างนี้จ้องอย่างนี้ ต้องทะมึงทึงเลย ตัวดำใหญ่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรแต่ผมโดยสัญชาตญาณเราเรารู้ว่านี่ นี่ไม่ใช่คนถ้าคนมันจะเดินทะลุประตูเข้ามาได้ไงนะ คนมันต้องมาเคาะประตูให้เรามาเปิดอย่างเงี้ยอันนี้มันเดินทะลุเข้ามาข้างในบ้านเลยแล้วมายืนอยู่หน้าห้องแล้วก็ยืนจ้องมองผมเงี้ย ผมนี่ร้องลั่นเลยอ่ะร้องแบบสุดเสียงเลยตื่นกันหมดเลยทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่ทั้งพี่ชายตื่นกันหมดเลยแม่ต้องวิ่งเข้ามากอดเพราะผมสั่นนะสั่นอย่างเงี้ยด้วยความตกใจนะครับ สั่นอย่างเงี้ยสั่นเช้ามาแม่ผมก็ต้องคืนนั้นแม่ผมก็ต้องไปจุดธูปจุดเทียนบอกว่าอย่ามากวนลูกกวนหลานนะบอกลูกหลานเขากลัวเช้ามาแล้วจะทำเขาเรียกบายศรีสู่ขวัญให้อะไรประมาณนี้หาเหล้าหายาหาหัวเอ่อหูหัวหมูหัวอะไรก็แล้วแต่หาเป็ดหาหาไก่ให้ไปเลี้ยงเราจะมากวนลูกหลานอีกนั่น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 คือครั้งที่สองที่ที่ผมเจอเจอกับเกี่ยวกับวิญญาณคือคือผมจะเจอมาตลอดแล้วก็ ผีเปรตผมก็เจอนะผีเปรตนะเจอเขาห้อยขาลงมาจากขื่อแล้วก็ ผีสาวติมอีกนะผมก็เจอตลอดแล้วก็มี คือคือเจอมาเรื่อยนะฮะเจอมาเรื่อยเลยเจอกับพวกสิ่งลี้ลับเนี่ยแล้วก็เจออีกเรื่องหนึ่งที่วิญญาณออกจากร่างผมก็เคยพูดในในในคลิปวิดีโอแล้ว คือเขาเขามาตามนะเขามาตามนะเขาบอกมึงป่วยไอ้นี่ก็บอกกูไม่ได้เป็นไรกูไม่ได้ป่วยไม่ป่วยไม่ได้มึงต้องไปโรงพยาบาลว่างั้นเขาเขาให้กูมารับมึงเดี๋ยวมึงจะหลงทางว่างั้น ไอ้คนนั้นก็เดินทะลุประตูเข้ามาเหมือนกันไอ้คนมาตามน่ะนุ่งเกงขาสั้นอ่าไม่ใส่เสื้อครับ เดินทะลุประตูเข้ามาเหมือนกันมาตามไอ้นี่ไอ้นี่ก็นั่งนอนดูทีวีอย่างเงี้ยไอ้กำลังดึงหนวดนอนนอนดูทีวีอย่างเงี้ยเอากวักกวักมือเรียกมันไอ้นั่นยืนอยู่นะกวักมือเอ้ย ไปโรงพยาบาลเขาให้กูมาตามว่ะไอ้นั่นก็ลุกขึ้นมานั่งเลยบอกตามได้ไงเรา เอามึงป่วยเดี๋ยวมึงไปไม่ถูกเดี๋ยวมึงจะหลงทางเขาว่างั้นนะไอ้ไอ้คนเดินไอ้คนมาตามส่วนผมก็ผมทำอะไรอยู่ผมก็นอน นอนหันหลังให้อีกต่างหากนะหันหลังให้สองคนนี้แต่ผมมองเห็นสองคนนี้ เชื่อไหมผมนอนหันหลังให้อย่างเงี้ยเขาอยู่ข้างหลังผมอะแต่ผมสามารถ มองเห็นสองคนนี้คิดดูดิ ไอ้ไอ้ไอ้คนที่มาตามมันก็เดินทะลุประตูไปไอ้นี่ก็ลุกขึ้นเดินตามทะลุประตูเขาออกไปเลยผมก็ตกใจใช่ไหมล่ะผมก็ลุกขึ้นมานั่งดูเลยที่มันออกไปได้ไงวะ ปรากฏว่าไอ้นั่นก็เดินนั่งดึงหนวดอย่างเงี้ยนอนดึงหนวดดูทีวีเฉยมันไม่ได้ไปไหนแต่ผมผมเห็นแล้วว่าวิญญาณออกจากร่างไปแล้วอีกว่าออกมาประมาณยี่สิบวันเขาก็เสียชีวิตนั่นคือวิญญาณออกจากร่างแล้วก็ที่คอมบุรีเหมือนกันนะ ที่คอมบุรีเนี่ยผมก็เห็นนะคนครึ่งตัวเดินตัดผ่านหน้าผมช่วงเวลาประมาณสามทุ่มกว่าผมก็เดินผ่านวัดวิเวกคอมบุรีไปวัดวิเวกคอมบุรีวนารามนะที่อยู่อำเภอคอมบุรีนะฮะประมาณสามทุ่มกว่า พอผมเดินเข้าวัดแค่นั้นนะหมาก็หอนกันเกลียวเลยครับหอนเห่ากันเกลียวเลย เขาก็ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยเข้าแถวพอผมเห็นชายฉกรรจ์คนหนึ่งเดินออกมาจากกำแพงวัดเดินตรงดิ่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 งมาแล้วก็ ตรงนั้นมันโบสถ์เขายังสร้างไม่เสร็จโบสถ์เขายังสร้างไม่เสร็จก็จะสร้างประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันยังมีต้นสะเดาอยู่ต้นสะเดามันยื่นออกมาเขาจะติดไฟนีออนไว้ คือจะสว่างไสวกับ ชาวบ้านที่เดินผ่านหน้าวัดออกหลังออกจากหลังวัดเข้าหน้าวัดนะฮะเพราะผมเดินทะลุออกจากข้างๆวัดจะไปออกหน้าวัดไปบ้านเพื่อนนะ ปรากฏว่าผมเขาเดินมาเดินตรงดิ่งมานะออกผมคิดว่าที่แรกคิดว่าเป็นเด็กวัดมั่งเป็นชาวบ้านที่มาอาศัยวัดมั่ง พอเขามาใกล้ผมประมาณห้าเมตรปรากฏว่าเขามีครึ่งตัว มีครึ่งตัว ช่วงบนไม่มีมีแต่ช่วงล่างช่วงล่างไปหาช่วงขาแล้วเขาก็หายเดินเดินหายเข้าไปในต้นสะเดาเลยเนี่ยต้นสะเดาก็อยู่ประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลางก็อยู่ประมาณสามสามสิบเซนนะฮะประมาณนั้นนะแล้วเขาก็หายเข้าไปในต้นสะเดานะ นั่นแหละหมาก็หอนกันเกี้ยวเลยนะนั่นน่ะคือประสบการณ์ที่ผมแล้วผมก็เห็นในหลายครั้งนะเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณเห็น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 หลายครั้งเห็นบ่อยครั้งเลยมีอีกมากครับที่ผมเห็นน่ะ นะมันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดสำหรับคนคนหนึ่งที่ เจอเป็นประจำนะแล้วก็ผมก็เห็นไอ้ ที่กรุงเทพนะฮะที่ผมขับวินมอเตอร์ไซค์ในคลิปผมก็มีอยู่โดยในคลิปของ ของคุณหนุ่มคงกระพันธ์ผมก็เคยไปพูดไว้เกี่ยวกับไอ้ เห็นกลางวันเลยผีโควิดนะฮะท่านเข้าไปดูได้เลยนะก็เห็นกลางวันแสดๆเห็นเห็นไอ้ขับรถซาเล้งพาพระมาบิณฑบาตเฉยตอนเช้าที่จริงแล้วแกไม่ได้ แกแกยังไม่ออกโรงพยาบาลเลยพูดง่ายแกป่วยเป็นโควิดครับแกเป็นป่วยเป็นโควิดแต่ว่าวิญญาณแกออกมาแล้วแล้วก็ ชาวบ้านในซอยนั้นเขาก็เห็นกันหลายคนอ่ะเอ่อซอยหน้าวัดบึงอ่ะซอยหลังวัดบึงนะวัดบึงทองหลางลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะ คิดดูเช้ามาแกขับซาเล้งอ่ะ พาพระมาบิณฑบาตผ่านผมเฉยเลยอ่ะเส้นทางมันสองเลนอ่ะผมก็แงะมองดูแกเอ๊ะแกหายหายป่วยจากโควิดแล้วนี่หว่าเนี่ยผมก็คิดอยู่ในใจ พอพอแกพออีกวันต่อมาเพื่อนไลน์มาบอกว่าตาบังเสียชีวิตแล้วผมก็งงผมก็เลยไปถามเมียแกเมียแกบอกว่า แกไม่เคยออกจากโรงพยาบาลเลยแกอยู่โรงพยาบาลมาเดือนกว่าแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลเลยไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยผมบอกโอ้ยเมื่อสองวันก่อนผมยังเห็นแกพาพาพระมาบิณฑบาตเลยขับซาเล้งก็บอกโอ้ยนั่นดิ คนแถวนี้เขาก็เห็นกันเยอะแยะไปแล้วว่ะ เมียแกหัวเราะนั่นก็คือเห็นกลางวันแสกๆเลยครับเห็นเมื่อประมาณปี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 โอกาสที่ผ่านมาแล้วก็อีกหลายเรื่องที่ ผี แบกปืนแก๊ปนะที่คอมเรีย นะฮะ เดินออกหน้าผมนะครับเขาก็หายตัวไปอย่างกระทันหันแล้วก็เป็นเรื่องของผีหมูผีโหหมูแล้วก็อีกหลายหลายครั้งที่ผมเจอกับวิญญาณเจอกับสิ่งเร้นลับ พวกนี้ครับลึกลับเร้นลับเนี่ยถามว่า บางท่านไม่เคยเห็นท่านก็อาจจะไม่เชื่อนะครับนะอันนี้ไม่ว่ากันมันอยู่ที่ความเชื่อแต่ถ้าถามผมว่าผมเชื่อไหมผมก็บอกว่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเมื่อคืนนี้ผมก็เห็นนะเมื่อคืนเนี้ยเมื่อคืนนี้เห็นนะเมื่อคืนนี้ เห็นนะก็เลยเอามาพูดคือพ่อตาผมเนี่ยท่านเป็นท่านเป็นคริสเตียนนิกายโปรเตสแตนต์นะครับท่านเสียชีวิตเมื่อประมาณเดือนมีนาของของของปีนี้นะของปีนี้เดือนมีนาต่อเมษาเนี่ย ซึ่งผมเองก็มาร่วมงานผมก็ได้มาร่วมงาน ที่โบสถ์ที่โบสถ์คริสเตียนคือโบสถ์เนี่ยติดข้างบ้านผมเลยไม่ใช่บ้านผมหรอกบ้านภรรยาผมนะติดกันเลยครับคือที่เป็นที่เดียวกันแต่ว่าแม่ยายผมเนี่ยยกที่ตรงนี้ให้เป็น ยกเป็นของวัดพูดง่ายเขาเรียกว่าวัดเหมือนกันน่ะเป็นเป็นแต่เป็นโบสถ์ของคริสเตียนนะยกที่ให้ให้สร้างโบสถ์พูดง่ายงั้นน่ะนะ ให้สร้างโบสถ์ส่วนแม่ยายผมก็เสียชีวิตไปนานแล้วนะผมก็ไม่เคยเจอแม่ยายหรอกท่านเสียชีวิตไปนานแล้วท่านก็ได้ได้ยกพื้นที่พื้นที่หนึ่งให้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 สร้างโบสถ์ให้สร้างโบสถ์ให้พวก คริสตศาสนิกชนเนี่ยชาวคริสเตียนเขาจะได้มามาเข้าโบสถ์ทุกวันอาทิตย์นะครับทุกวันอาทิตย์แต่ว่า พ่อตาผมก็เพิ่งเสียชีวิตไปประมาณเดือน เดือนปลายมีนาต่อเมษาผมก็มาร่วมงานได้มาร่วมงาน ร่วมพิธีฝังศพร่วมพิธีอะไรทุกอย่างนะฮะ เมื่อคืนนี้ครับ เมื่อคืนนี้ผมได้ยินหมาหอน มันจะมีหมาอยู่สองตัวส่วน ส่วนแม่ยายแม่ยายคนหนึ่งที่ที่พ่อตาผมแต่งงานใหม่เนี่ยแกไม่อยู่แกไปอบรมที่ไหนก็ไม่รู้บ้านแกจะเปิดไฟไว้นะหน้าหน้าบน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 โบสถ์บนหน้าโบสถ์อ่ะบนหลังคาโบสถ์ก็จะมีไม้กางเขนนะคือไฟ ไม้กางเขนแดงโล่เลยเป็นไม้กางเขนนะก็รู้อยู่นะไม้กางเขนของคริสเตียนนะแล้วก็จะเปิดไฟไว้ <coughs> เมื่อคืนผมลุกขึ้นมาตีหนึ่งนะลุกขึ้นมาตีหนึ่งปรากฏว่า ผมเห็นคนเดิน คือเดินอยู่มันเป็นเป็นชายคาออกมาจะสำหรับจอดรถ จอดรถกับจะเป็นรถกระบะหรือรถอะไรก็แล้วแต่รถเก๋งรถอะไรก็จอดได้นะ เหมือนผู้ชายคนหนึ่ง เดินเดินเข้าไปในบ้านคือบ้านนั้นไม่มีคนที่โบสถ์นะคือปกติแล้วแกจะนอนที่โบสถ์นะฮะพ่อตากับแม่ยายผมเนี่ยเขาจะนอนที่โบสถ์คือแม่ยายคนใหม่นะฮะคนเก่าแม่ยายจริงๆผมเขาเสียชีวิตไปนานแล้วแต่นี่เขาแกแต่งงานใหม่เลยแกแกก็ทำที่ออกมานอนอยู่ที่โบสถ์นั่นแหละ ไม่ไม่ได้นอนที่ไหนนอนที่โบสถ์นั่นแหละฮะคือเฝ้าโบสถ์นอนกินที่โบสถ์เสาร์วันอาทิตย์
ถ้าแลนไปหาเปิดไป
วันอาทิตย์แกก็ จะมีการเข้าโบสถ์ทุกทุกทุกวันอาทิตย์ใช่ไหมฮะนั่นน่ะแกก็จะอาศัยที่นั่นน่ะนอนนอนพักคือพักอาศัยอยู่ที่นั่นเลยเป็นปีเป็นเดือนเป็นหลายปีก็อยู่ที่นั่นน่ะ ทีนี้ทีนี้แม่ยายผมไม่อยู่เขาไปอบรมเมื่อคืนผมตื่นมาเสียงหมาหอนผมก็เลยลุกขึ้นมาคือ บ้านผมจะเปิดไฟสปอตไลท์เข้าไปทางทางโบสถ์มันจะสว่างมากเลยสปอตไลท์แล้วผมเห็นผู้ชายคนหนึ่ง คือคือผมจำได้เลยว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครนะ อ่ะผมผมรู้เลยว่างั้นน่ะ ผมเห็นแกครึ่งตัวอีกครึ่งตัวมันมันเป็นรั้วบังอยู่มันไม่ไม่ใช่รั้วทึบนะมันคล้ายๆเขาปลูกไอ้ไอ้อะไรล่ะปลูกบวบต้นบวบนะยอดไอ้มันจะเป็นเถาวัลย์นะบวบมันจะเป็นบวบนะขึ้นขึ้นมัน อ่าอยู่ข้างรั้วน่ะ นะแกเป็นคนสูงพ่อตาผมเป็นคนสูงอ่ะ คนสูง สูงประมาณเกือบน่าจะร้อยเจ็ดสิบกว่าความสูงแกผมเห็นช่วงปุ๊บแกผมขาวนะแกจะผมขาวอายุแกก็อยู่ประมาณ อ่าเจ็ดสิบนิดๆเนี่ยเจ็ดสิบนิดๆนะฮะ คือผมมองแวบเดียวผมก็รู้เลยว่าเป็นเป็นเป็นแกเมื่อคืนเนี่ยนะ เป็นแกเมื่อคืนเนี่ย ผมก็ขนลุกนะเมื่อคืนเนี่ยผมก็เลยพอดีผมมีไฟฉายเขาเรียกเขาเรียกไฟสปอตไลท์ที่ว่าเราเวลาไปส่องสัตว์ฮะ เห็นไหมมันจะเป็นแบบเราต้องชาร์จชาร์จไฟตลอดอ่ะชาร์จเหมือนโทรศัพท์เราเนี่ยนะ แล้วก็ส่องมันจะสว่างมากโล่มากเลยเวลาเราไปนั่งห้างนั่งนั่งห้างยิงสัตว์ป่าอะไรเนี่ยเราจะทั้งใช้ใช้ไฟตรงนี้เนี่ยส่องไฟส่องหน้าเนี่ย
นี่ระวังเบรกมาท่านเด้อ
เป็นเป็น เป็นเป็นเป็นสปอตไลท์นะฮะเป็นสปอตไลท์ส่องนะฮะนั่นแหละผมก็เดินเข้าไปเลยผม คือผมคือไฟอยู่ในอยู่ข้างๆบ้านแกมันก็สว่างอยู่แล้วแหละก็มองเห็นชัดเจนว่าเป็นแกนะแต่แกไม่ได้หันมามองผมหรอก พอเห็นปุ๊บผมก็เดินไปเลยเอาไฟไปส่องอีกทีหนึ่งเพื่อความมั่นใจแกก็เดินเข้าไปประตูประตูข้างบ้านแกข้างๆโบสถ์แกเดินเดินเข้าไปข้างใน คือเขาล็อกประตูเขาใส่กุญแจใส่กรอนไว้หมดแล้วแหละ ผมก็เลยเมื่อเมื่อสักประมาณสักห้าโมงเช้าผมก็มาพูดให้ให้ลูกชายกับภรรยาฟังว่าเมื่อคืนเห็นตาลูนะแกชื่อ ชื่อลูชื่อเล่นแกชื่อลูนายนายนายลูภูผาลีนะครับ อ่า นายลูนะนายนายลูกาชื่อแกชื่อเต็มๆคือลูกานายลูกาภูผาลีนะผมก็บอกว่าเมื่อคืนเห็นพ่อนะว่าแกเดินอยู่ตรงเอ ที่ลานจอดรถอะแกจะเดินเข้าไปในห้องอะ เมียเมียภรรยาผมก็ยิ้มยิ้ม ผมก็บอกเอ๊ะตาลูแกไม่ไปไหนเนี่ยแกตั้งนานแล้วแกยังอยู่เลยภรรยาผมเลยบอกว่าเฮ้ย เขาเป็นห่วงเขาแกเป็นห่วงเมียแกว่าแกบอกว่าแกสั่งเสียไว้ก่อนแกตายแกบอกว่าไม่ให้แกเมียแกแต่งงานใหม่ว่างั้นน่ะ เขากลัวเขาจะมารังแกว่างั้น อย่าแต่งงานอย่าแต่งงานใหม่นะเดี๋ยวผัวใหม่จะมารังแกว่างั้นผมก็เลยหัวเราะคือบอกอุ้ยจะแต่งงานใหม่ยังไงบอกแกอายุตั้งหกสิบแปดแล้วก็จะไปแต่งงานอะไรแกแล้วไม่ใช่เด็กผู้หญิงสามสิบสี่สิบปีจะมาคิดเรื่องแบบนี้ผมก็บอกเงี้ย ผมก็พูดผมพูดกับภรรยาผมนะ ภรรยาผมก็ นั่นเนี่ยแกสั่งไว้ไงแกคงเป็นเหี่ยเป็นห่วงเมียแกน่ะกลัวกลัวเมียแกไปไปไปมีผัวใหม่พูดง่ายงั้นน่ะแกก็ มาคอยดูอยู่นะวันดีคืนดีหมาอยู่ข้างบ้านแกแกใส่โซ่มันก็หอนอยู่นั่นนะฮะหอนหอนสองสามวันที่มันก็หอนมางองที่กลางวันมันก็หอนแล้วเมื่อคืนผมก็เจอเต็มๆคือ ถามว่า จำได้ไหมก็พ่อตาเองทำไมจะจำไม่ได้นะครับอยู่กันมาไม่รู้กี่สิบปีแต่มันจะจำไม่ได้เห็นแป๊บเดียวก็จำได้แล้วพูดง่ายห่างกันเดินห่างกันประมาณนัก ราวๆยี่สิบกว่าเมตรเนี่ยนะพูดง่ายแล้วไฟมันก็สาดส่องมาเขาเปิดไฟไว้นะไฟหน้าโบสถ์ก็มีไฟข้างบ้านแกก็มีนะฮะแล้วไฟสปอตไลท์ข้างบ้านผมก็ส่องไปทางบ้านแกนะก็เห็นชัดเจนอ่ะเห็นครึ่งตัวแกส่วนอีกครึ่งตัวมันมีต้นบวบบังไว้อยู่แกก็เดินเข้าไปแล้วแล้วหมาก็หอนเกี้ยวเลยนะแต่ผมก็ขนลุกเฉยๆแต่ผมก็ไม่ได้กลัวซ้ำผมยังเดินไปอีกเดินไปบ้านแกนะเพราะอยู่ที่มันติดกันไง ที่เป็นพื้นที่ผืนเดียวกันอ่ะผมก็เอาสปอตไลท์เอาไฟส่องกบผมเนี่ยไฟส่องส่องสัตว์ไปส่องดูอีกให้ชัดเจนว่ามันมีใครแอบเข้ามาในบ้านไหมอะไรแต่ผมเห็นว่าเป็นเป็นตาลูพูดง่ายๆเป็นตาลูเป็นพ่อตาผมผมเห็นชัดเจนแล้วแหละ แต่เพราะความมั่นใจผมก็เลยเดินเข้าไปอีกเอาไฟไปส่องดูให้เนี่ยมั่นใจส่องสาดดูหมดเลยแต่ก็ปรากฏว่าไม่มีใครก็มีแต่หมาหอนนั่นก็คือเจอเมื่อเมื่อเมื่อคืนนี้เองนะเมื่อคืนนี้เจอสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็เลยเอามาพูดให้ฟังว่า วิญญาณมีจริงครับแต่จะใช้คำว่าผีก็ได้จะใช้คำว่าวิญญาณก็ได้ครับก็เขาอยู่โลกเดียวกับเรานี่แหละอยู่โลกเดียวกับเราครับ ส่วนเขาจะปรากฏให้ใครเห็นก็เป็นอีกเรื่องอะไรหนึ่งไม่ใช่จะเห็นกันง่ายๆนะครับเรื่องแบบนี้ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเห็นไม่ใช่นะครับ คนหมื่นคนอาจจะมีคนเห็นมีไม่กี่คนเองครับคนล้านคนอาจจะมีคนเห็นไม่ถึงสิบคนนะเรื่องแบบนี้มัน มันจะจิตผมมันจะสัมผัสมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กๆเล็กๆเลยนะครับนะตั้งแต่เล็กๆจำความได้จนปูนนี้อายุผมย่างเข้าหกสิบเอ็ดแล้วครับย่างเข้าหกสิบเอ็ดแล้วครับนะผมยังเห็นอยู่ผมเกิดสองร้อยศูนย์ห้านะศูนย์ห้าเอ่อวันที่สิบมิถุนายนเกิดวันที่สิบมิถุนายน สองพันร้อยศูนย์ห้าย่างที่ย่างย่างหกสิบเอ็ดแล้วล่ะ ก็ยังเห็นอยู่คิดดูสิผมคิดว่าผมยังไม่เจอเรื่องแบบนี้แล้วแต่ไม่เจอวิญญาณอีกแล้วผมก็ยังมาเจอดูสิครับแล้วก็เจอมาตลอดเจอมาเรื่อยนะนี่คือสามารถยืนยันได้ว่า สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย ล้านเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมบอกว่าวิญญาณในโลกเรานี้มันมีเรื่องมันมีจริงแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะเห็นได้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสัมผัสได้ครับคุณจะไปเอ่อไปเข้าป่าช้าหรือไปสัมผัสอะไรเนี่ยจะไปพิสูจน์ค้นหาเนี่ยมันไม่เจอหรอกครับ ผมก็ขำเหมือนกันนะไอ้ที่ไปพิสูจน์วิญญงวิญญาณอย่างนั้นอย่างนี้ไปหาพิสูจน์กันน่ะ มันจะไปเจอได้ยังไงคุณไม่มีเซนส์น่ะคุณไม่มีใครวิญญาณที่ไหนจะให้คุณเห็นเขาเป็นกายละเอียดอ่ะเขาไม่มีตัวตนอ่ะนะฮะแต่เขาอยู่โลกเดียวกับเราเนี่ยแต่ถ้าเขาจะให้คุณเห็นอ่ะเขาจะปรากฏให้คุณเห็นเองคุณไม่ต้องไปสืบเสาะค้นหาเขาหรอกนะฮะจะปรากฏให้คุณเห็นเองเลยนี่ก็เอามาเล่าสู่กันฟังว่ายืนยัน นั่งยันนอนยันยืนยัน นั่งยันนอนยันว่า วิญญาณ หรือสิ่งลี้ลับ ในโลกใบนี้ มันมีจริงๆครับ มันมีจริงๆไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรก็อย่าไปลบหลู่นะครับอย่าไปลบหลู่เด็ดขาดนะครับไม่เชื่อเราก็เฉยๆไว้นะอย่าไปลบหลู่อย่าไปดูหมิ่นอย่าไปเหยียดหยามบางสิ่งบางอย่างวิญญาณบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะทำร้ายคุณได้ถ้าเป็นวิญญาณที่ที่ไม่ดีนะฮะเขาอาจจะทำร้ายคุณได้โดยโดยไม่ไม่ทำร้ายคุณตรงๆหรอกครับอาจจะทำลายทำร้ายคุณหรือทำลายคุณใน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 อีกแล้วในลักษณะหนึ่งครับแต่ถ้าเป็นวิญญาณดีเขาอาจจะมาให้ให้โชคให้ลาภคุณก็ได้ครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้สวัสดีครับผม